สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ cocoon พระรามเก้า ศรีนครินทร์นะครับผม โครงการนี้จะอยู่หลังโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์เลย ห้องนี้จะอยู่ชั้นสามนะครับ เป็นห้องมุมเลยห้องสุดท้ายครับผม แล้วก็ฝั่งทางด้านอีกด้านหนึ่งก็จะติดบันไดหนีไฟนะครับ ก็คือห้องเราเนี่ยผนังไม่ชนใครเลย ชั้นสามขนาดห้อง สี่สิบห้า ตารางเมตร เป็นไทป์สองห้องนอนนะครับ ห้องจริงสวยมากๆเลย เข้ามาเราจะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก่อนนะครับ ก็จะมีโต๊ะทานข้าวพร้อมเก้าอี้ เก้าอี้มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ก็จะกระจายกระจายกันอยู่ในห้องนี้ แล้วก็มีโซฟาผ้านะครับ ไซส์สองที่นั่งสวยมากๆครับผม แล้วก็มีทีวีไซส์สี่สิบนิ้ว ในห้องนั่งเล่นจะมีแอร์หนึ่งเครื่องนะครับ เป็นแอร์ตัวใหญ่เลยครับ ถัดมานะครับ ทางเข้าแล้วก็เลี้ยวขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องครัว ครัวเนี่ยจะมีกระจกฉากกั้นนะครับ ผมแยกไม่ให้มีกลิ่นอาหารออกมา ก็ภายในครัวก็จะมีตู้เย็นนะครับ ไซส์สองประตู แล้วก็มี ตัวดูดควัน มีเตาไฟฟ้า ไมโครเวฟ แล้วก็เครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ พร้อมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆนะครับ กาน้ำร้อน เตาไฟอะไรนะ ตัวเครื่องปั่นนะครับผม อันนี้มีให้ด้วย ฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นชั้นวางรองเท้าพร้อมกับชั้นวางของ built-in นะครับผม แล้วก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยจะแยกโซนแห้งโซนเปียกให้ด้วยนะครับ สุขภัณฑ์จะเป็นไซส์มาตรฐานที่โครงการให้ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้หนึ่งเครื่องด้วย ห้องนอนจะมีสองฝั่งนะครับผม ซึ่งไซส์เท่าๆกัน ฝั่งซ้ายมืออ่ะจะเป็นห้องเตียงนอนไซส์ห้าฟุตนะครับ แล้วก็มี แอร์ให้หนึ่งเครื่องพร้อมกับมีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ หรือจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ครับ แล้วก็ วิวของห้องเนี่ยจะเป็นวิวมองเห็น สวนอ่าสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้เนี่ยบัง บังวิวให้ด้วยค่อนข้างสวยมากๆเลย แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น ถนนหน้าโครงการพร้อมกับด้านหน้าเป็นโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับผม ตู้เสื้อผ้านะครับจะเป็นแบบสองบานสไลด์นะครับ สูงชนฝ้า อันนี้โครงการ ติดตั้งให้มานะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นห้องมุมฝั่งนี้ก็จะมี ตัวหน้าต่างเพิ่มมานะครับ ก็จะเพิ่มตัวแสงให้กับห้องเราครับผม อีกห้องหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น ห้องอ่าที่นอนไซส์ห้าฟุตเหมือนกันครับผมพร้อมตัวฟูกนอนนะครับผม และจะมีโต๊ะทำงานให้ด้วยหนึ่งโต๊ะนะครับผม ตัวห้องนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าเหมือนกันครับผม เป็นตัวบานสไลด์สองบานนะครับ วิวของห้องก็จะเป็นวิว กลางสระว่ายน้ำเหมือนกัน ฟิตเนสจะอยู่ทางตรงข้ามห้องเราเลยนะครับ ในห้องก็จะมีแอร์ให้อีกหนึ่งเครื่องเหมือนกัน คอนโด cocoon พระรามเก้า ศรีนครินทร์นะครับผม ชั้น สาม ขนาดห้อง สี่สิบห้า ตารางเมตร ไทป์สองห้องนอน เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครบตามนี้เลย ปล่อยเช่าเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้องจริงสวยมากๆเลย ใครสนใจนะครับ อยากจะขอนัดชมห้องจริง สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม